อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆมา ออกกำลังกายกันเน้นชวนกันออกกำลังกายก่อนอื่นขอขอบคุณและขอบใจพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามผมคนบ้านๆเนาะเรา สายสุขภาพมาเน้นชวนกันออกกำลังกาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยทุกคอมเมนต์นะครับที่ผมไม่ได้ตอบอย่าโกรธผมเนาะผมพยายามไล่ตอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย โหตั้งสองชั่วโมงกว่าครับเมื่อเช้าตื่นมาตีสี่เริ่มตอบตั้งแต่ตีห้า ก็ได้หลายคนอยู่เนาะ วันนี้มาวันนี้ผมเล่นหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นชุดแขนผมชุดแขนก็เสร็จแล้วแต่เล่นเสร็จแล้วนะแล้วทีนี้เรามาคุยกันเนาะเราพี่น้องกันนะครับเรา บ้านๆนะไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรกันเนาะเน้นชวนกันออกกำลังกายธรรมชาติสร้างได้ และก่อนอื่น ขอบคุณและขอบใจน้องๆหลายคนที่ดันอกก็แนวทางผมอย่างเจ้าน้องจิรายุขอเอ่ยชื่ออีกวันเมื่อเช้าตื่นมาคอมเมนต์ในไลน์เลย ผมเล่นแขนแนวพี่ยอดแต่น้องเป็นนัก งัดข้อน้องบอกถ้าฝึก ฝึกเอากล้ามหน้าแขนแบบพี่ยอดโดนมากอันนี้ก็แล้วแต่แนวทางต้องขอบใจน้องด้วยน้องอุตส่าห์หูย้อนไปดูในคลิปนั้นนานมากเนาะตอนนั้นไม่ค่อยมีคนติดตามผมอะคือผมบ้านๆ แต่น้องเมื่อเช้าส่งวิดีโอแล้วพี่ที่น้องที่เล่นกันทั้งครอบครัวขอบคุณมากพี่ให้เกียรติผมมากเลย ลูกเล่นพี่ก็ถ่ายคลิปให้ผมตัวพี่เล่นพี่ก็ถ่ายคลิปให้ผมแล้วเมื่อวานชอบคำพูดพี่ในวิดีโอชอบมากพี่ แต่ไม่รู้ว่าถ้าจะเอ่ยชื่อพี่พี่จะโกรธน้องหรือเปล่าแต่พี่ให้เกียรติน้องมากเลยขอบคุณกันมากๆเนาะพี่อยู่ สกลบอกเลยพี่อยู่สกลแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อพี่เนาะเพราะพี่ก็พอ พอจะมีเกรดหน่อยมันก็ไม่ดีนะแต่บอกเลยรักพี่มากรักเลยครับกับสิ่งที่พี่ทำอัดวิดีโอเมื่อวาน ทำนองที่พี่พูดมาวันนี้ก็มาแนวทางผมเนาะขอกันสักสิบนาทีนะเพื่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวจะดูเวลาแป๊บนึง นะครับมา ตอนจบอาหารผมวันนี้เดี๋ยวมากินอาหารด้วยกันนะครับนี่ก็เวลาเล่นไหล่ผมนะผมก็เล่นตัวนี้เป็นหลักนะครับถูกผิดผมไม่รู้เนอะ ถามว่า เล่นแบบนี้มันก็ไม่ ไม่ผิดนะครับผมก็ว่านะแนวคนใหม่ นะครับ อ่า นะครับ นะครับผมก็ไม่ว่าไม่ผิดแล้วแต่ความชอบนะครับ มันก็เล่นได้เนาะผมก็ไม่ได้ว่าเล่นไม่ได้เล่นได้ครับมันถูกผิดเปล่าผมไม่รู้ แต่สิ่งที่รู้ ผมอยากให้เพื่อนทำสไตล์ไหนก็ได้ที่ทำแล้วเพื่อนชอบเพื่อนมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงถ้าเราเปลี่ยนแปลงผมเชื่อครับกำลังใจมันจะมาเต็มร้อยเลยเนาะพูดดีไม่ดีอย่าว่ากันนะครับ เอามาเดี๋ยวแนวทางผมเล่นเลยเนาะ ผมเล่นไม่เคย จำกัดนะครับว่าเซตหนึ่งผมต้องเล่นกี่ทีกี่ทีแต่ผมใช้การโฟกัสแต่อย่างเล่นหัวไหล่เนี่ย ผมก็จำกัดของผมไว้ว่า ขั้นต่ำผมเล่นสามสิบทีอย่างวันเนี้ยผมก็ได้สามสิบสองทีห้าเซต คือผมได้กี่เซตช่างมันแต่ผมจะไม่พักนานผมอย่างวันเนี้ยผมบี้ผมจะพักประมาณสี่สิบวิผมก็เล่นสี่สิบวิผมก็เล่นจำนวนทีน้อยแต่ผมมีเป้าหมายผมสามสิบทีผมก็พอแล้ว นะครับ มาทีนี้แนวผมเลยนะครับ โอ้ย เฮ้ย มาเพื่อนๆมาเล่นอุปกรณ์เนี่ยผมว่ามันไม่อันตรายนะเพราะน้ำหนักผมก็ไม่เยอะเกินฝืนขึ้นไม่ขึ้นมันก็ไม่เป็นไรอะแต่ผมรู้อย่างเดียวผมเล่นแล้วผมปวด นะครับ ผมมีความสุขกับแนวเล่นแบบเนี้ยแต่สิ่งที่ได้มาหัวไหล่ผมก็แค่นี้เนาะ ถูกผิดผมไม่รู้นะแต่ผมก็เล่นได้ได้แบบนี้ล่ะ จะมาให้ผมเล่นเซตละสิบสอง สิบสามผมพูดได้เลย ถ้าผมเหวี่ยงอะผมเล่นได้แต่ผมไม่เอา เนาะผมก็เล่นของผมแบบนี้เดี๋ยวมาหลังแขนกันต่อนะครับหลังแขน ดัมเบลคู่หนึ่งมันก็เล่นได้เยอะถ้าเราอุปกรณ์แบบบ้านๆนะเพื่อน นะครับ แต่ส่วนตัวแล้ว ไม่ได้สอนนะคุยกันถ้าถ้ามีอุปกรณ์ สักสิบเจ็ด สิบเก้าโลเล่นหลังแขนกำลังสวยอย่างนี้มันก็เบาไปถ้ามันเบาไปเราก็ มันแล้วแต่แนวทางนะครับ เราจะเล่นเนาะผมก็ให้ดูนะครับ เห็นเปล่าไม่รู้เนาะชัดไม่ชัดไม่รู้ ทำคนเดียวครับอย่างเงี้ย ถามว่าเราเล่นแบบนี้ นะครับ มันก็ได้เนาะมันถูกผิดเปล่าผมไม่รู้แต่ขออย่างหนึ่ง มันเราเล่นให้เรารู้สึกปวดนะครับแต่ผมจะไม่เคยกำหนดจำนวนทีนะผมไม่สามารถเล่นได้หรอกเซตละกี่ทีกี่ทีทุกเซตอะ ผมทำไม่ได้ ผมบอกตรงๆเลยเหลือสามสี่ทีผมยังเล่นน่ะ ตอนที่ผมฝึกใหม่ๆอ่ะผมมีเป้าหมายอ่ะผมอาจ จำกัดไว้หัวไหล่สามสิบทีเชื่อไหมครับเซตแรกผมได้หกเจ็ดทีเล่นต่อไปเหลือสามเหลือสี่ผมก็เล่น อันนี้ส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัว เนาะ เอามาทีนี้หลังแขนแนวผมเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับ นะครับ นะครับ โอ้ย โอ้ย เนี่ยครับอย่างเงี้ยคือเราผมเล่นเสร็จแล้วมันได้พักผมก็ได้สิบนาทีแต่ถ้าเซตต่อไปผมเล่นไม่ได้ผมพูดเลยผมพูดจากใจจริงๆผมก็เล่นแนวของผมแบบนี้เนาะ อย่างตัวเนี้ยอ่าน้ำหนักมันเบาถ้าเป็นน้ำหนักที่ผมได้ผมก็เล่นแค่สามสิบทีนะเพื่อนแต่อย่างวันเนี้ยน้ำหนักมันเบาแต่เราก็โฟกัสจนปวดแล้วผมก็ได้สี่สิบเอ็ดทีผมก็ มีความสุขอะครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็แบบเนี้ยครับ เนาะ ให้กำลังใจนะอย่าคิดว่าผมอวดหรือผมโชว์นะ อย่างน้องอ่ะผมเอ่ยเลยที่ออกกำลังกายกับผมอ่ะชื่อเจ้าแขกเนี่ย เด็กแม่งเด็กขายหมูอะครับ ออกกำลังกายก่อนผมอ่ะ จนมาถึงทุกวันเนี่ยนะย่อเล่นแบบไหนแบบไหนเด็กจนทุกวันนี้ผมพูดได้เลยเด็กมันขึ้นเวทีได้เลยใจจะเอามาไปขึ้นรายการด้วย แต่พอดีเขาเลื่อนแต่ผมรักเด็กเขาเพราะเด็กเขาไม่หลงไง คือเราแนะนำเด็กเขาฟังเราผมมีความสุข ก่อนเด็กเขาผอมมากเราก็ให้แขกเองแต่งนี่หน่อยนี่หน่อยเล่นท่านี้ไม่ต้องไปเล่นเยอะท่า ขอให้เองตั้งใจทุกวันนี้เด็กแม่ง หล่อครับบางครั้งหลุดคำไม่สุภาพอย่าว่าเนอะเราอยากแสดงความรู้สึกในใจออกมา และเด็กเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้มาเนาะ มาทีนี้แนวหน้าแขนผม นะครับใครจะเล่นยังไงผมไม่รู้อย่างเจ้า น้องจิรายุเดี๋ยววันนี้มีมีมีสเต็ปพิเศษหน้าแขนมีมากกว่าที่เราเล่นจริงๆที่ ที่จะมีการแยกเพื่อเก็บช่วงเนี้ยผมเรียกไม่เป็นนะผมบอกแล้วผมสับพ่อกายผมเรียกไม่เป็น เนาะ นะครับถามว่าเพื่อนๆเล่นกันแบบนี้ มันก็เล่นได้ผมก็ไม่ว่าผิดไม่ว่าถูกเนาะ แต่มัน ถ้าเพื่อนสนุกเพื่อนก็เล่นได้ ใช่ไหมครับถ้าเราเอาชนะใจตัวเองเพื่อนเล่นแบบเนี้ยเพื่อนก็เปลี่ยนแปลงได้ผมเชื่อ ถ้าเราเล่นเราเราจนปวดจนกล้ามเนื้อเขามีความรู้สึกผมเชื่อยังไงก็เปลี่ยนแปลงแต่แบบแนวแบบเมื่อกี้ไม่ใช่แนวผมนะครับ เดี๋ยวเล่นแนวผมนะครับเดี๋ยวเราคุยกันเนาะ เนี่ยอย่างวันเนี้ยผมก็ขอหน้าแขนสามสิบทีแต่ปกติถ้าผมเล่นลูกเนี่ย ผมก็จะขอร้อยหนึ่งเนาะแนวผมจะเล่นแบบสองแบบนะมีเป็นบางวันผมก็จะเล่นตัว ลูกใหญ่นี่เนาะผมก็จะโฟกัสแบบนี้ แต่ถ้าผมเล่นลูกเล็กแต่ผมว่ากี่เทสช่างมัน ผมก็จะใส่จนผม ปวดจริงครับ ผมจะสี่ห้าเซตห้าหกเซตเห็นน้ำหนักเบาๆอย่างเงี้ยผมได้ร้อยหนึ่งผมก็มีความสุข เนาะ ถ้าผมเล่นลูกน้ำหนักตัวเนี้ยผมก็จะเล่นแนวแบบนี้นะครับ อันนี้คือแนวผมเนาะ โอ้ย โอ้ย นี่คือแนวผมเลยนะครับผมจะเล่นแบบนี้อย่างน้ำหนักสิบสี่โลเนี่ย เซตแรกผมนี่สิบทีนี่ฝืนสุดๆแล้ว แล้วอย่างเวลาผมพักผมพักวันเนี้ยผมก็พักอย่างละสี่สิบวิสี่สิบห้าวิผมเล่นต่อ เซตต่อไปเหลือเจ็ดเหลือแปดผมก็เล่นครับ ผมเล่นครบจำนวนทีมันได้แถมทีสองทีเซตเพิ่มช่างมันแต่เราเวลาของเราเนอะเราหัดปรับเวลาส่วนตัวผมคิดแบบนั้นนะ นะครับ แล้วก็ อีกแนวหนึ่งที่ผมบอกเนาะถ้าผมเล่นน้ำหนักเบาเนี่ย ถ้าผมเล่นน้ำหนักเบาผมจะเล่น เร็วนิดนึงนะครับ ผมจะเล่นเร็วนิดนึง เนาะ แต่ผม สามสิบสี่สิบทีผมก็อัดไป เซตแรกมันได้อยู่แล้วครับสามสิบสี่สิบทีแต่เซตต่อไปผมอัดไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะอัดจนผมปวดปวดแล้วผมฝืนผมไม่มากำหนดว่าผมกี่เซต กี่ทีอะไรผมไม่กำหนดแต่เวลาผมเล่นตัวเนี้ยผมก็จะเล่นร้อยหนึ่ง นะครับ แต่วันนี้เล่นตัวลูกสิบสี่โลนะตัวนี้หกโลกว่าผมก็อัดของผมแบบเนี้ย แล้วบอกเลยน้องยุน้องยุจิรายุ จริงๆพี่ไม่น่าแนะนำเราเลยเนาะเรางัดข้อเราแข็งกับพี่อยู่แล้วในการ ใช้น้ำหนักดัมเบล แต่ขออย่างหนึ่งเอาน้ำหนักเบาๆนะ อันนี้คือคือที่ผมปฏิบัตินะครับพี่ๆน้องๆหลายคนถึงบอกว่ากล้ามหน้าแขนพี่ยอดมันขึ้นเต็มดีสวยดีอันนี้ผมก็ไม่ได้อวดตัวเองเพราะคนออกกำลังกายด้วยกันจะทักผมเยอะมาก ผมจะใช้วิธีใช้ลูกเบาๆครับ ผิดถูกผมไม่รู้มันใช่แนวทางหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมก็จะใช้การแยบเอาแบบเนี้ย ซึ่งมันจะได้ช่วงนี้ครับ ผมจะไม่ขึ้นแบบอย่างนี้เนาะผมจะเน้นตรงเนี้ย เนี่ยผมก็เล่นของผม นะครับเล่นเล่นของผมจนปวดนะครับ เนาะ มันก็จะรู้สึกบริเวณพวกนี้ให้เรา ซึ่ง อันนี้ไม่ไม่ได้ว่าโทษทีพี่ๆน้องๆเนาะที่กล้ามเต็มอยู่แล้วแต่บางคนสังเกตไหมครับ สองนิ้วยังเหลืออีกอะเนาะ ลองลองดูผมก็ไม่ได้สอนนะแต่แนะนำการลองลองหัดเก็บดูเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เล่นข้างเดียวครับ ค่อยๆแยบไป มันปวดนะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยเราทำเป็นเล่นๆถ้าเรามีสมาธิกับเขาเราตั้งใจเนี่ย ขอเลยนิ้วอะพยายามกดไว้ แตะแตะไว้ เนาะ อย่างผมเล่นอะผมก็เล่นร้อยทีผมก็ คือสี่ห้าเซตผมก็ไม่ไม่สนใจไม่ซีเรียสครับอย่างเซตแรกอย่างเงี้ย ยี่สิบสามสิบทีเราก็ทำไป เซตต่อไปเหลือน้อยผมบอกเลยตอนผมฝึกใหม่ๆอ่ะเหลือสามทีผมยังเล่นเลยนะทุกท่าเลยอ่ะ ใครจะมองผมอุ้ยพี่สามทีเล่นทำไม โอ้คุณมาโฟกัสดูสิครับลองโฟกัสแต่ผมเชื่อเนาะทุกคนอ่ะที่ออกกำลังกายอ่ะ ถ้าคุณโฟกัสกล้ามเนื้อมันจะหนัก แต่เราก็ไม่ได้เก่งเราเราเน้นคุยกันเดี๋ยววันนี้มีเมนูอาหารเดี๋ยวกินอาหารด้วยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวออกกำลังกายกันอีก นะครับส่วนตัวจริงๆ เสร็จแล้ววันเนี้ย นะครับ พูดดีไม่ดีจบไม่จบไม่รู้เนาะแนวทางเราก็บอกกันแล้วนะครับ นะครับเนี่ยได้อามาแนวทางถ้าผมเล่นน้ำหนักเบาเนาะผมก็ ขอเซตหนึ่งนะเล่นให้เรารู้สึกปวด นะครับ ผมมีความสุขครับกับหลายๆคนที่ ไลน์มาเป็นเพื่อนกับผม เฟซมาเป็นเพื่อนกันแล้วมาศึกษากันเรื่องแนวทางเราไม่ได้สอนกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ผิดไม่ถูกแต่แบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้าเราถึงจะต้องเหวี่ยงแบบเนี้ยไม่เอาแต่ถ้าแบบเนี้ยเล่นไปเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนเนาะ มาครับแล้วหลายคนคุยกับผมผมมีความสุขมากในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ส่วนมากผมจะได้กำลังใจ ติมาผมก็รับ ฟังเนาะผมดูได้ผมก็ตอบเนาะในคำติและผมไม่โต้แย้งด้วยคือความสุข และโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่คอยตอบ แทนผม บางครั้งผมไม่ได้ดูถือว่าเราเป็นพี่น้องกันใครจะตอบด้วยกันขอให้เป็นการคุยกันอย่าด่ากันเนาะ เราจะไม่เหยียบคนอื่นจะถูกจะผิดเราไม่ว่ากันเราต้องให้กำลังใจกัน นะครับ อย่างหลายคนส่งคลิปให้ผมน้องที่เป็นทหารด้วยเนาะที่อยู่อุดร นะครับน้องที่อยู่อุดร พี่ขอบใจมากโอ้โหส่งคลิปให้พี่ดูทุกวันเมื่อคืนนี้มันหล่อมากเล่นเล่นได้หล่อแล้ว แล้วก็ สมบูรณ์สมบูรณ์แต่สมบูรณ์แข็งตั้งแต่วันแรกที่เล่นเลยพี่มีความสุขมากเลยที่ให้ความเชื่อมั่นกันนะครับหลายๆคน นะครับเราเน้นชวนกันออกกำลังกาย ขอโพสให้ดูหน่อยเนาะติชมได้นะเวลาผมยิ้มไม่ยิ้มเวลาโพสเนี่ยบอกได้ เผื่อเวลามีแข่งที่ไหนขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆเรานี่แหละครับ เพราะว่าต้องไปอยู่แล้วงานตราดแต่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่เนาะเขายังไม่กำหนดมาจริงๆต้องไปแข่งแล้วยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าแต่โดนโควิดก็เลยเลื่อน ขอนิดนึงมา แต่ก่อนเบ่งปีกไม่ออกเลยแต่มีพี่พี่ๆน้องๆนักกีฬาแล้วพี่แกเป็นเทรนเนอร์แกน่ารักมากผมถึงบอกว่า ในสังคมกีฬามันน่ารักพี่แกสอนแพงนะครับต่อชั่วโมงอ่ะพี่พี่ก้องน้องขอเอ่ยชื่อนะไม่รู้ว่าพี่เคยดูคลิปน้องหรือเปล่า แต่พี่อยู่ในใจน้องแล้วก็ขอเอ่ยอีกคนนึงเนอะพี่รัชนีพี่ยะ แกเป็นหัวหน้าคัดนักกีฬาเพาะกายของกทมแก สงสารผมแกให้โอกาสผมทุกอย่าง จริงๆแล้วต้องไปฝึกที่ดินแดงแต่แกผมบอกไม่มีเวลาผมไม่มีอะไร แม่ผมเสียขาเนอะผมบอกผมต้องคอยดูแม่ผมไม่สะดวกที่จะไปแต่พี่เขาดึงผมหนึ่งในนั้นน่ะเขายอมตัดนักกีฬาคนอื่น เพื่อให้คนบ้านๆแบบผมเข้าไปสู่ในจุดตรงนั้น ในของกทมพี่ก็ให้เบี้ยเลี้ยงผมมาผมขอบคุณพี่มากเลย ทางกทมให้เบี้ยเลี้ยงผมมาเนาะ เขาก็เห็นว่าเราทำคลิปเราขยันฝึกซ้อมผมถึงบอกไงผมมีเป้าหมายแล้วตอนนี้แต่ผมไม่คิดเอาชนะใครผมเอาชนะใจตัวเองนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวดูเมนูอาหารกัน ใครอยู่ใกล้ๆมากินกับผมได้นะ มามามา นี่นะครับ อาหารผมวันนี้ แกงส้มผักรวม เนาะ อ่ะโอเคนะพี่วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม